ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel นะครับ วันนี้เจอกันกับอาจารย์บอลนะครับ มาพูดคุยดูดวงนะครับ ดวง รายเดือนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ในเดือนมิถุนายนนะครับ คนเกิดวันศุกร์ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาทำนายทายทักกันเลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะฮะอาจารย์เปิดไพ่มานะครับ เป็นสองใบแรกนะครับ พูดถึงในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินนะฮะของคุณนะครับ ที่เกิดวันศุกร์นะฮะในในในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็ต้อง อาบอกไว้นิดนึงนะครับ ในเรื่องของการ ถามว่าเอางี้ก่อน การเงินดีไหมนะครับ การเงินดีไหมนะครับ ก็มองดูว่า ค่อนข้างมาดีนะครับ เรานะครับ หรือคุณเนี่ย คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยมี เขาเรียกว่าเป็นเดือนที่ รู้จักใช้เงินนะครับ รู้จักทำมาหากิน รู้จักการเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ มีการตัดสินใจตั้งเป้าหมายนะครับ เกี่ยวกับการเงินเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เงินออก เงินออกไปจากกระเป๋าตัวเองค่อนข้างมีน้อยมากเลยนะครับ จะสังเกตได้จาก ไพ่นะครับ เนี่ย The Justice นะครับ ก็คือ ในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ การมีเหตุผลในบางสิ่งบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับการใช้เงินนะครับนะครับ แล้วก็แปด เหรียญของเรานั่นเองนะครับ ก็คือการเก็บเล็กผสมน้อย ทำไปเรื่อยๆ ทำไปตามเป้าหมายนะครับ แสดงว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ คนเกิดวันศุกร์ มีโอกาสที่จะตั้งเป้าหมาย แล้วก็สำเร็จในการทำนะครับ เป้าหมายของคุณ ได้สำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียว อ่า ไปกันต่อนะครับ จากการเงินแล้วต่อไปเราไปดูในเรื่องของการงานกันนะครับ การงานเป็นอย่างไร การงานอาจารย์ได้ The Love นะฮะ The Lover มานะครับ The Lover นะครับ ก็มองดูว่าอาจจะได้ทำงานนะครับ ร่วมหุ้นร่วมแรงกับใครสักคนที่ เขาอยากมาทำร่วมกันกับคุณนะครับ ก็ถือว่า เป็นการทำงานที่นะครับ เรียกได้ว่า ค่อนข้างมีคนเข้าหาเยอะพอสมควรนะครับนะ แต่การทำงานในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องใช้ความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของการทำงานรวมกลุ่ม ทำงานหลายคน ทำงานกับคนนั้นคนนี้กันไปนะครับ เห็นไหมฮะ อาจจะมีคนมาขอร่วมงานร่วมทำงานด้วย ถามว่าจะประสบความสำเร็จไหม ก็มองดูว่า มีโอกาสยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่นะครับนะ การทำงานนะครับมีคนเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับ เกี่ยวข้องกับการยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือ ปรับปรุงเรื่องราวดีๆให้ ดีมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการทำงานนะครับอาจจะมีคนเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ การตัดสินใจหรือการร่วมมือร่วมแรงกันไปในบางกลุ่มบางคนนะครับ เราก็ต้องดู ดีๆว่าเขามาดีหรือมาไม่ดีในเรื่องของการทำงานนะครับ ไปกันต่อในเรื่องสุดท้ายนะครับ ความรักนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ความรักได้เจ็ดดาบแล้วก็ได้ หนึ่งถ้วยนะครับเจ็ดดาบของเรานะครับเจ็ดดาบเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ มักจะเจอความรัก ที่ไม่ ถูกต้องหรือความรักแบบ ไม่ ไม่ ตามขนบธรรมเนียมประเพณี ในบางอย่างนะครับ คนโสดนะครับอาจจะมีคนเข้าหาเข้ามา แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับ การที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะแอบนะฮะอาจจะแอบใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาคุณก็ได้เห็นไหมครับ ถามว่ามีความรักไหมมีความรักอย่างแน่นอนนะครับได้หนึ่งถ้วยมานะครับ เป็นเรื่องของความรักใหม่ๆ รักครั้งใหม่หรือรักแบบอ่า happy มีความ happy นะครับกันและกัน คนมีคู่แล้วนะครับก็ต้องระวังนะครับ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีความคิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อาจจะแวบๆนะฮะ แวบๆไปแบบ ไป ทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกไม่ควรก็ต้องระวังไว้นะครับ แต่โดยรวมผลสุดท้ายก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณ วันนี้อาจารย์หวังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ